ทีนี้ครับมาคุยกันถึงเรื่องของคนที่ต้องการความละเอียดนะ เราเพิ่งจะรู้กันว่านะครับ ใครก็ตามที่ต้องการคนที่แบบสายตาแบบ เลเซอร์สแกนเนอร์ปั๊บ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 หาจุดผิด อย่างกับเล่นเกม Photo Hunt นะ บอกได้เลยครับ ต้องเป็นคนกลุ่มนี้นั่นก็คือ Steel นั่นเอง ใครที่เป็น Steel นะครับ จะมีความพิเศษตรงนี้นะ ไม่ได้บอกว่าทุกคนแต่ส่วนมากเขาจะมีกันนะครับ ความพิเศษในการหาคำผิด มาดูกันว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรด้วยความที่ Steel ครับ Steel เป็นคนที่ช่างวิเคราะห์นะครับ ชอบวิเคราะห์นะครับ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างละเอียด ก็เลยจะมีความใส่ใจในรายละเอียด เวลาอ่านหนังสือหรือเวลามองอะไรก็ตามจะเริ่มเห็นตัวหนังสือที่พิมพ์ผิด เพราะเขาจดจำสิ่งที่พิมพ์ถูกได้ เนาะ ส่วนไดนาโมล่ะ ไดนาโมบอกว่าก็อ่านเร็วๆนั่นแหละ เอาเนื้อหาไม่ได้เอาว่าใครผิดใครถูกนี่นะไม่เห็นเป็นไร เบลสก็บอกเหมือนกันว่าอ่านไปก่อนอยากรู้เนื้อเรื่องไม่ได้สนใจตัวอักษรนะครับ ส่วนเทมโปเนี่ยอาจจะรู้สึกแปลกๆขัดๆแต่เอ๊ะมันคืออะไรนะไอ้ที่ถูก แต่สติลเนี่ยจะเป็นคนที่พยายามไปค้นหาครับ ตรงนี้ผิดตรงนี้พิมพ์ตกนะ ตรงนี้ไม่ใช่หรือเปล่านะ เป็นเหมือนราชบัณฑิตยสถานมาเองเลยนะครับ ดังนั้นใครนะเป็นคนตาไวพิมพ์ผิดตรงไหนรู้หมด งานพิสูจน์อักษรครับ บอกได้เลยถ้าเกิดว่าคุณมีสติลในทีม คุณลองให้เขาช่วยงานแบบนี้ดู ถ้าเขารู้ว่าสิ่งที่ถูกคืออะไร เขาจะไม่ยอมให้สิ่งที่ผิดหลุดรอดออกไปอย่างแน่นอน แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะทำได้เป๊ะๆนะครับ อันนี้ก็ต้องฝึกฝนด้วย เพราะว่าทักษะเหล่านี้ถ้าไม่ได้ฝึกฝนบางทีมันก็ร้างลาไปเหมือนกัน ดังนั้นแล้วครับ ถ้าอยากจะให้เจอคนตาไวพิมพ์ผิดตรงไหนรู้หมด บอกได้เลย จงมีสติลอยู่ในทีมครับ งานเหล่านี้จะทำให้คุณง่ายขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผม